นี่ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวตุ๊กตาทานตะวันเอาไว้หนุนได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะ นี่พกพาสะดวกด้วยนะคะ หิ้วไปไหนมาไหนได้ค่ะ
ด้านหลังเป็นไงคะ
นี่ด้านหลังจะเป็นเหมือนเดิมด้วยนะคะ
เป็นเหมือนกัน
ด้านหลังจะเป็นเหมือนกัน
เอาสีรุ้งอะ
ดอกมันจะแบบตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบสายรุ้งค่ะ เหมือนมังกรตัวเมื่อกี้
เอามาก่อนมั้ง
นี่ค่ะ
เอามังกร มังกรมา
อันนี้พอแล้วนะคะ เอามาก่อนบ้างค่ะ นี่ค่ะมังกรอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ คือมังกรน่ารักมากกอดได้ด้วย และแถมพกพาสะดวกนะคะ นอนหนุนก็ได้นะคะ ไว้กอดก็ได้
ด้านหลังเป็นไง
นี่ค่ะ เป็นสีเรนโบว์ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้มีปีก ให้น้องมังกรบิน แต่เราจะให้ดูนะคะว่าสีน้ำเงินเป็นยังไง นี่ค่ะ สีน้ำเงินจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ถ้าคนอยากได้ก็ซื้อที่เฟซนิสลาอนุกูลนะคะ นี่ค่ะ นี่
พอยังจะเอาสองหรือสาม
และอีกตัวนะคะ จะเป็น น้องหมีภู นี่เป็นน้องหมีภู มาเนียนอย่าบังน้องสิ นี่นะคะ จะเป็นน้องหมีภูค่ะ นี่นะคะเสื้อน้องก็จะเป็นสีแดง น่ารักมากทุกคนอ่านอะไรนะคะ ว่าอ่านอะไรพ่ออ่านว่าอะไรอะ
ไหนครับ มันว่าภู
อ่านว่าหมีภูนะคะ นี่ค่ะ อ่านว่าภู นี่ค่ะ น้องกี่ขวบเนี่ย น้องเพิ่ง4 ขวบเองค่ะ นี่นะคะ ก็กอดนอนได้แถมนุ่มหนุนได้เหมือนกันนะคะ
ด้านหลังเป็นไง
นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้มีหู นี่มีหู ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ยังไม่มีตานะคะจะเป็นแบบนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
อ่ะแค่นี้ก่อน
นี่ค่ะ นี่ ตรงหัวก็จะเป็นแบบนี้
อ่ะแค่นี้ก่อน
สวัสดีค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ